ร่อนพิบูลนะคะ เรามาอยู่กันที่เครื่องแกงกลุ่มแม่บ้านคุณนายกำนันตำบลเสาธงค่ะ ดิฉันโสริยายอดราชพนักงานอำเภอร่อนพิบูลร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอร่อนพิบูลเรามาอยู่กับท่านกำนันประทีปยาธิพัฒน์นะคะ แล้วก็สมาชิกของกลุ่มทั้ง สาม ท่าน ซึ่งวันนี้เรามาทำสัญญากู้ยืมเงินนะคะ กลุ่มได้มีการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เงินทุนหมุนเวียนจำนวน สองแสน บาท ซึ่งในส่วนของผู้ให้กู้ก็จะเป็นพนักงานอำเภอนะคะ แล้วก็มีผู้กู้ร่วมทั้งหมด สาม ท่าน เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดสัญญายืมเงินกับพนักงานค่ะ
ในส่วนของสัญญากู้ยืมเงินจะมีผู้กู้ร่วมด้วยกันสามท่านจะมีนางสาวจงจิตจิรพิบูลพันธ์นางปราณีคงอยู่ นางสาวสุดารัตน์จิรพิบูลพันธ์ซึ่งดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อำเภอร่อนพิบูลของเรามีนโยบายการให้กลุ่มชำระคืนในภายในวันที่หนึ่งของเดือนนะเราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะแล้วไปสิ้นสุด ยี่สิบสี่ งวดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในการชำระคืนของกลุ่มเราจะมีใบ Bill Payment สะดวกในการชำระคืนโดยการสแกนบาร์โค้ดในการชำระคืนแต่ละงวดนะคะ ให้ท่านกำนันได้พูดถึงการขับเคลื่อนกลุ่มนี้นึงนะคะ
ครับสำหรับกลุ่ม เครื่องแกงของ หมู่ที่หกบ้านท่าเจริญนะครับ คิดว่าเป็น กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่ใช้กับชีวิตประจำวันของทุกๆคนในหมู่บ้านนะครับ ทางกำนันมั่นใจว่าทางกลุ่ม สามารถคืนเงินได้เป็นอย่างแน่นอนครับ
เครื่องแกงกลุ่มแม่บ้านคุณนายกำนันเย้